นี่คือหาดกมลาภูเก็ตครับ ส่วนที่นี่คือโรงแรม InterContinental ในที่ดินส่วนที่ติดกันกับตัวโรงแรมเนี่ยข้างๆกันเขาจะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังขึ้นอยู่นะฮะ นั่นก็คือตัวคอนโดมิเนียม ชื่อว่า The Residences at InterContinental Phuket Resort จะเป็นคอนโดมิเนียมพักตากอากาศจำนวน 111 ยูนิต ได้service แบบโรงแรม 5 ดาว พร้อมกับมี Facility ส่วนตัวเป็นของตัวเองอีกชุดหนึ่ง เพิ่มความ Privacy ให้กับคนที่มาพักอาศัย และลูกค้าส่วน Resident เนี่ยก็สามารถมาใช้ Facility ของโรงแรมได้บ้างด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Beach Pool ตรงนี้ พื้นที่หน้าหาด pool bar ร้านอาหารทุกร้าน แล้วก็สปารวมถึง Kids Club ด้วย ห้องไซส์เริ่มต้นของที่นี่จะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 59 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 15 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดอยากได้ห้องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยลองมาดูไซส์นี้ two bedroom 100 ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น 25 ล้านบาท และคุณมั่นใจได้เลยว่าห้องจะสวยแบบนี้ เพราะว่าเขาขายแบบ fully furnished ให้เฟอร์นิเจอร์เกือบจะครบทุกอย่างแล้ว ยกกระเป๋าเข้ามาได้เลย แม้แต่หินอ่อน Green Jade Marble วันนี้เขาก็แถมให้ด้วย ในห้องเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันระเบียงส่วนตัวแบบนี้ด้วย ถูกใจชาวต่างชาติ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอ่างจากุซี่ก็เพิ่มตังค์ได้ ตัวโปรเจกต์นี้ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปี 2027 แต่ถ้าใครสนใจแวะมาดูที่สำนักงงานขายของเขาก่อนได้ ที่โรงแรม InterContinental Phuket Resort